เวลาเห็นคนมากมายมาเที่ยวในที่ใดที่หนึ่ง ซาร่ามักจะตั้งคำถามกับตัวเองเสมอว่า สิ่งที่พวกเขาประทับใจจะเหมือนกันไหม บางคนอาจจะชอบที่จะอยู่ท่ามกลางธรรมชาติมากกว่านั่งอยู่ในออฟฟิศ หรือบางคนอาจจะพอใจแค่การเก็บภาพไว้เป็นที่ระลึก แต่อย่างหนึ่งที่ซาร่ารู้สึกได้ก็คือ ทุกคนมีความสุขที่ได้ท่องเที่ยว แม้ว่าจะสุขกันคนละแบบ เหมือนกับเพื่อนของซาร่าคนนี้ เขาชื่อเนส เขาจะมีความสุขกับการได้ท่องเที่ยวไปที่ไหนก็ได้ แต่ต้องเป็นที่ที่สร้างแรงบันดาลใจเพื่อเติมเต็มพลังในการทำงานในทุกวันของเขา เหตุผลคล้ายๆยายคนนี้ที่ไม่รู้แถหรือเปล่า ยายจูนดีไซเนอร์สุดเปรี้ยว พ่วงตำแหน่งสาวนักช็อปพันธุ์แท้เข้าไปด้วย เพราะไม่ว่าจะเป็นย่านไฮโซยันโอท็อปของพื้นบ้าน ชีช็อปแหลก โดยอ้างว่าของพื้นบ้านถิ่นไทยนี่แหละ ที่จะช่วยให้สร้างสรรค์ดีไซน์ใหม่ๆให้กับเสื้อผ้าของเธอได้ ส่วนตัวซาร่าเอง ซาร่าไม่เกี่ยงหรอกค่ะว่าจะเป็นที่ไหนของเมืองไทย เพราะซาร่าเชื่อว่าทุกที่ในเมืองไทยมีสิ่งดีๆให้ซาร่าได้สัมผัสทั้งนั้น แล้วก็ดีออกที่เราได้ออกไปค้นหามันเอง แล้ววันนี้ซาร่าก็มาค้นหาสิ่งดีๆเพื่อเป็นแรงบันดาลใจในการเขียนหนังสือที่กาญจนบุรีค่ะ
Why we're here. She's an old flame I'm trying to light, and if beauty
อ้อและคราวนี้ซาร่ามีผู้ร่วมเดินทางเป็นเพื่อนรักทั้งสองคนนี้ค่ะ เอาเป็นว่าทริปนี้สนุกแน่
Early in the morning,
ระหว่างที่เพื่อนๆกำลังเตรียมตัวเดินทางตามตั้งใจไว้
I'm burning for you.
ซาร่าก็แอบแวบออกมารำลึกถึงประวัติศาสตร์ของเมืองกาญแห่งนี้ ที่สุสานสัมพันธมิตรดอนรักค่ะ ที่นี่หากสัมผัสด้วยตาก็จะเห็นถึงความงดงามที่ดูเป็นระเบียบ แต่หากสัมผัสด้วยใจ ก็จะรับรู้ได้ถึงความเศร้าโศกเสียใจของคนมากมาย ที่ต้องสูญเสียบุคคลอันเป็นที่รัก ผู้เป็นเชลยศึกสัมพันธมิตร ที่เสียชีวิตในระหว่างการก่อสร้างสถานีรถไฟสายมรณะ
C'est une chanson qui nous ressemble.
Toi, tu m'aimais.
บรรยากาศยามเช้าบวกกับความงามของแสงแดดที่กระทบผิวน้ำชวนให้ผมเนี่ยรู้สึกดีอย่างน่าประหลาดมากๆเลยล่ะครับ เมื่อได้มายืนอยู่บนสะพานข้ามแม่น้ำแควแห่งนี้เนี่ยไม่รู้ว่าเป็นเพราะว่าเรื่องราวที่ได้ฟังมา หรือว่าเหงาที่ต้องอยู่คนเดียวกันแน่
ตอนแรกเนี่ยนะครับก็ไม่ได้กะว่าจะเห็นแก่ตัวมาเที่ยวคนเดียวหรอกครับแต่พอได้ชวนเพื่อนๆมาเที่ยวนี่ดีโอ้โหเรื่องมากจริงๆเลยคุณสาวๆทั้งหลายเนี่ยจูนเหรอก็บ้าช้อปปิ้งส่วนซาร่าเหรอโอ้โหพอได้เที่ยวก็มัวแต่กลัวสวยห่วงสวยบ้างแหละ ไม่ไหวจริงๆครับจริงๆแล้วเนี่ยมาเที่ยวคนเดียวอย่างนี้เนี่ยก็ก็ดีเหมือนกันเพลินกว่าอีกตั้งเยอะว่าไปแล้วเนี่ยด้านหลังของเนทนี่ครับ สะพานข้ามแม่น้ำแควหลายๆคนเนี่ยอาจจะเคยได้ยินมาบ้างหรือว่ารู้สึกก็งั้นๆเฉยๆไม่ใช่เหรอแต่จริงๆจะบอกเลยนะครับว่าพอได้มาเห็นกับตาของตัวเองเนี่ย โอ้โห ขนลุกแล้วมันน่าทึ่งมากๆครับไม่น่าเชื่อใช่ไหมล่ะว่าตามประวัติศาสตร์เนี่ยจะมีผู้คนกว่าหลายหมื่นคนเนี่ยต้องโดนบังคับมาสังเวยชีวิตที่นี่เนี่ยแล้วก็จบชีวิตกับการสร้างสะพาน
ผมคงไม่ต้องบรรยายถึงประวัติศาสตร์ของสะพานแห่งนี้นะครับ ที่ใครๆเนี่ยก็คงเคยได้ยินได้ฟังกันมานาน แต่ในแง่ของการก่อสร้างนี่สิครับ ยอมรับเลยนะครับว่ายากลำบากจริงๆ คิดดูสิครับว่าสมัยนั้นเนี่ยเครื่องทุ่นแรงก็ยังไม่มี ใช้แต่แรงงานของเชลยศึกจำนวนมหาศาลแบบเกือบ สามแสน คน ทำงานกันทั้งวันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพื่อเร่งสร้างให้เสร็จทันการสงคราม ก่อนที่จะเห็นเป็นสะพานเหล็กที่แข็งแรงอย่างเห็นทุกวันนี้เนี่ยช่วงแรกเขาก็สร้างเป็นสะพานไม้ชั่วคราวก่อนนะครับ เพื่อใช้ลำเลียงอาหารและก็อาวุธเข้าพม่า จากนั้นเนี่ยก็เร่งโหมกันสร้างสะพานถาวร แล้วคิดดูสิครับ พื้นที่ที่เป็นแม่น้ำอย่างนี้เนี่ยทำให้เชลยศึกต้องยืนในน้ำเป็นเวลานานๆ ต้องเจ็บป่วยล้มตายเป็นจำนวนมากมายไม่เว้นแต่ละวัน และยังโดนโจมตีทางอากาศอีก กว่าจะเห็นเป็นสะพานเหล็ก สิบเอ็ด ช่วงที่ยาวประมาณสัก สามร้อย เมตรแห่งนี้เนี่ยต้องเสียสละชีวิตของผู้คนไปกว่า สองหมื่น คน ภายในระยะเวลาเพียง สิบเจ็ด เดือนเท่านั้นเอง
เชื่อไหมครับว่าสะพานแห่งนี้เนี่ยเมื่อก่อนเป็นสะพานไม้แบบธรรมดาธรรมดาแล้วก็สร้างมาจากแรงงานของเชลยศึกสงครามแต่พอผ่านทั้งระเบิดผ่านทั้งเรื่องราวการใช้งานเนี่ยสะพานมันก็ทรุดโทรมไปตามกาลเวลาแล้วก็เลยเกิดการบูรณาการให้กลายเป็นสะพานเหล็กที่ดูมีทั้งสถาปัตยกรรมที่ดูแล้วมั่นคงแข็งแรงที่เราเห็นทุกวันนี้เนี่ยที่สำคัญเนี่ยต้องบอกเลยว่าโอ้โห ด้านหลังของเนสเนี่ยนักท่องเที่ยวเยอะมากๆเห็นไหมล่ะครับว่าสุดท้ายเนี่ยสิ่งที่จากคนโบราณเขาสร้างมาสะพานแห่งนี้เนี่ยก็กลายเป็นที่ดึงดูดเม็ดเงินจากนักท่องเที่ยวทั้งไทยแล้วก็ต่างชาติที่สำคัญเนี่ยมันยังมีความหมายต่อคนไทยอีกด้วยล่ะครับ
Listen to the girl as she takes on half the world, moving up and so alive in her honey dripping beehive. Beehive, it's good, so good, it's so good.
เฮ้ยเสียดายจังเลยค่ะที่ซาร่าไม่ได้มาด้วย เนี่ยจูนก็เลยต้องมาช้อปปิ้งคนเดียวแบบนี้ละค่ะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ ได้ของสวยๆแบบนี้กลับบ้านถูกใจมากๆเลยค่ะ แต่เดี๋ยวต้องซื้อฝากซาร่าด้วยแล้วล่ะ ของดีของดังเมืองกาญจนบุรีต้องผ้าขาวม้าร้อยสีค่ะ อืมจูนเพิ่งรู้วันนี้แหละค่ะ ว่าการทำผ้าขาวม้าไม่ได้ยากอย่างที่คิดเลยนะคะ ก็คือการทอผ้าแบบกี่กระตุกแบบสมัยโบราณนั่นเองค่ะ แต่จุดเด่นของที่นี่นะคะ ผ้าขาวม้าของเขาจะมีหลากหลายสีสันสดใสมากๆเลยค่ะ แล้วทีเนี้ยจูนก็ได้ไอเดียเก๋ๆที่จะไปออกแบบชุดสวยๆแล้วล่ะค่ะ
ตอนแรกจูนฟังก็อึ้งไปสามวินาที ก็แหมผ้าขาวม้าจะเหมาะกับสาวๆอย่างเราได้ยังไงล่ะคะ แต่พอไปตามคำแนะนำของไกด์ท้องถิ่น ปรากฏว่ากรี๊ดเลยค่ะ ก็ใครจะไปคิดล่ะคะว่าผ้าขาวม้าจะหน้าตาสวยได้ขนาดนี้ คนที่เนี่ยเขาเรียกกันว่าผ้าขาวม้าร้อยสีค่ะ ชื่อก็บอกแล้วค่ะ ว่าจุดเด่นอยู่ที่สีสันสดใส ไม่ว่าจะสีแดง สีส้ม ม่วงน้ำเงิน โอ้ยมีครบทุกสีเลยค่ะ พอลองจับดูเนื้อผ้าก็มันวาว ผิวสัมผัสของผ้าคล้ายผ้าไหมเลยค่ะ จูนลองถามคุณป้าที่นั่งทอผ้าอยู่ว่าลวดลายแบบเนี้ยมีรูปแบบหรือว่าเทคนิคการทอการเรียงสีไหม คุณป้าตอบมาเสียงดังฟังชัดเลยค่ะว่าไม่มีค่ะ เพราะผ้าแต่ละผืนแต่ละลายเกิดจากการสร้างสรรค์ตามจินตนาการของผู้ทอ ทั้งนี้พระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าศรีรัตน์ พระวรชายา ได้ทรงนำผ้าขาวม้าร้อยสีเมืองกาญมารังสรรค์ด้วยเทคนิคพิเศษ จนกลายเป็นผ้าชนิดใหม่ ที่ประทานชื่อว่าปุยเฉลียง และนำไปทำถุงผ้าเพื่อใส่แทนถุงพลาสติก เพิ่มมูลค่าให้กับผลิตภัณฑ์ อันเกิดจากภูมิปัญญาชาวบ้านค่ะ
การเดินทางครั้งนี้ของซาร่า ซาร่าเลือกที่จะไปตามหาแรงบันดาลใจแบบใกล้ชิดธรรมชาติที่อำเภอสังขละบุรี ที่หมู่บ้านวังกะ ชุมชนคนไทยเชื้อสายมอญค่ะ ตอนนี้นะคะซาร่ากำลังเดินทางไปตามหาแรงบันดาลใจแบบใกล้ชิดธรรมชาติ ที่หมู่บ้านวังกะอำเภอสังขละบุรี ชุมชนคนไทยเชื้อสายมอญค่ะ และตอนนี้ก็ใกล้แล้วค่ะ ตอนนี้นะคะซาร่าก็มาอยู่ที่หมู่บ้านวังกะอำเภอสังขละบุรีแล้วค่ะ ซึ่งตอนแรกเนี่ยซาร่าก็แอบลังเลใจนิดนึงนะคะ เพราะว่าการเดินทางเนี่ยค่อนข้างลำบากและระยะทางก็ค่อนข้างไกลค่ะ แต่พอมาที่นี่แล้วเนี่ยซาร่าหายเหนื่อยเลยค่ะ ทันทีที่ก้าวลงจากรถ ซาร่าได้รับคำทักทายเป็นรอยยิ้มจากผู้คนที่ซาร่าไม่รู้จัก นั่นคือความประทับใจแรกที่ได้รับ หลังจากนั้นซาร่าก็รู้สึกถึงสายตาของใครบางคนที่มองมา พอหันไปตามความรู้สึกนั้น ซาร่าก็สบตากับสาวน้อยสองคน อายุไม่เกินสิบขวบ ในชุดผสมผสานระหว่างสมัยใหม่กับความเป็นพื้นเมือง หลังจากพูดคุยกันไม่นาน ซาร่าก็ได้น้องสาวคนสวยเป็นไกด์จำเป็นให้ และเป็นไกด์ที่ยอดเยี่ยมที่สุดเท่าที่ซาร่าเคยเจอเลยค่ะ วิถีชีวิตของคนที่นี่เขาเรียบง่าย อยู่แบบใกล้ชิดธรรมชาติจริงๆค่ะ การแต่งตัวก็ไม่ต้องประดิษฐ์ประดอยอะไรมากมาย เห็นแล้วคิดถึงยายจูนขึ้นมาจับใจ นี่ถ้ามาด้วยคงบ่นแย่เลย เพราะไม่มีของสวยๆงามๆทางสายตาอะไร แต่เต็มไปด้วยความงามทางจิตใจ ที่ต้องใช้ใจสัมผัสเช่นกัน
จริงๆแล้วนะคะจูนก็ไม่ใช่คนที่แบบว่าต้องหรูหราหรือว่าไฮโซอะไรตลอดเวลาหรอกค่ะ เพียงแค่ว่าเป็นคนที่ชอบอะไรสวยๆงามๆแต่จริงๆแล้วให้กลับไปอยู่กับธรรมชาติหรืออะไรที่บ้านๆก็ได้นะคะ อย่างวันนี้จูนก็เตรียมที่จะมาลุยบ่อพลอยเต็มที่เลยค่ะ แต่น่าเสียดายเพราะว่าวันนี้เขาไม่เปิดให้เข้าชมค่ะ แล้วจูนก็เพิ่งรู้มาอีกอย่างหนึ่งนะคะ ว่าที่เนี่ยเขามีความเชื่อที่ว่าไม่อยากให้ผู้หญิงเข้าไปใกล้ๆบ่อพลอย เพราะว่าถ้าผู้หญิงเข้าไปใกล้ๆที่เขาขุดพลอยแล้วเนี่ยมันจะทำให้พลอยหายไป แต่ไม่เป็นไร งั้นเดี๋ยวจูนไปดูเขาเจียระไนพลอยก็ได้ค่ะ
ที่โรงเจียระไนพลอยแห่งนี้อยู่ที่อำเภอบ่อพลอยค่ะ บรรยากาศในการทำงานดูเคร่งเครียดน่าดูเลยค่ะ ก็แหมไอ้เม็ดเล็กๆที่อยู่ในมือเนี่ยมูลค่าตั้งเท่าไหร่ล่ะคะ พอมีโอกาสจูนก็ถามพวกพี่ๆเขาทราบว่าการเจียระไนพลอยเนี่ยมีทั้งหมดสามขั้นตอนด้วยกันค่ะ ตั้งแต่การตั้งน้ำคือการดูว่าด้านใดใช้เป็นหน้าพลอยหรือว่าก้นพลอย จากนั้นก็นำไปโกลน คือการกำหนดรูปร่างของพลอยในเบื้องต้น ว่าพลอยเม็ดไหนควรจะเจียออกมาในแบบมุมเหลี่ยมใด จึงจะสวยงามที่สุด แล้วก็นำพลอยไปเจียระไนดัดเหลี่ยมให้เป็นรูปร่างตามแบบ เช่นกลมหัวใจหรือว่าสี่เหลี่ยม แล้วจูนก็ได้ความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับอัญมณีประจำวันเกิดด้วยล่ะค่ะ สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ ควรใส่สีแดงสด สีส้ม อย่างเช่นทับทิมค่ะ ส่วนวันจันทร์ควรใส่สีเหลืองสด สีแสด อย่างเช่นบุษราคัม วันอังคาร ควรใส่สีชมพู ม่วงแดง อย่างเช่นโกเมน วันพุธ สีเขียว เขียวสด อย่างเช่นมรกตหรือว่าหยกค่ะ วันพฤหัสบดี สีเหลืองสด สีแสด อย่างเช่นบุษราคัม วันศุกร์ สีน้ำเงิน สีฟ้า อย่างเช่นไพลิน และวันเสาร์ควรจะเลือกออกเป็นโทนดำ อย่างเช่นนิลก็ดีนะคะ คราวนี้จูนก็จะได้ใส่เครื่องประดับที่เหมาะกับตัวเองสักทีละค่ะ ว่าแล้วก็ถ่ายรูปส่งไปให้เนสกับซาร่าดูดีกว่า
ก็รู้นะคะว่าการเจียระไนพลอยเนี่ยมันยาก ยิ่งวันนี้จูนได้มาเห็นกับตาตัวเอง หู ยากกว่าที่จูนคิดไว้อีกอะค่ะ ถ้าจะให้จูนทำน่ะเหรอคะ อย่าเลยดีกว่าค่ะ เดี๋ยวจะเสียของเปล่าๆ จูนว่าจูนอุดหนุนพวกพี่ๆเขาดีกว่านะคะ
ที่นี่เนี่ยเขาเรียกกันว่าวัดถ้ำเขาน้อยนะครับ ซึ่งอยู่ห่างไม่ไกลจากที่เน็ตพักสักเท่าไหร่เนี่ยก้าวแรกที่เดินเข้ามาเลยดีกว่า จะบอกเลยว่าทางเข้าเนี่ยก็ยังแบบดูหรูหรา แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเป็นศิลปะวัฒนธรรมแบบจีนๆ ซึ่งเนทเนี่ยชอบมากแล้วก็อยากเห็นด้วย ด้านหน้ายังสวยขนาดนี้เลย เดี๋ยวมาดูด้านในดีกว่านะครับว่าเป็นไง สวยครับ ดูแล้วต้องบอกว่าเตะตาทุกอย่างแล้วก็เหมือนว่าเนสเนี่ยอยู่เมืองจีนยังไงอย่างนั้นเลยทีเดียว ก็ไม่น่าแปลกใจนะครับ เพราะว่าที่นี่เนี่ยเขามีช่างฝีมือดีที่มาจากเมืองจีน พี่คนนี้เนี่ยเขาชื่อว่าช่างเองแหละครับ ช่างเองเนี่ยมีความสามารถในเรื่องราวของการทั้งแบบฮวงจุ้ย การสร้างโรงเจ หรือแม้กระทั่งการวาดภาพแบบจีนๆเนี่ยแหละครับ ทุกอย่างที่เห็นเนี่ยจะบอกว่าถ้าเพื่อนๆรู้เนี่ยจะทึ่งมากกว่านี้อีกครับ เพราะว่าตอนที่เขาสร้างที่นี่เนี่ย เขาจะไม่มีแบบการทำแปลนหรือว่าวาดไว้ก่อนว่าอันนี้อยู่ตรงนี้อันนี้อยู่ตรงนั้นอะไรเงี้ย คือเขาเหมือนสร้างตามจินตนาการหรือแรงบันดาลใจที่เกิดขึ้นจากตัวเขาเอง แต่ทุกอย่างเมื่อดูแบบเสร็จสมบูรณ์เนี่ยโอ้สวยงามจริงๆมีที่ติเลยแหละครับ อยากให้จูนกับซาร่าเนี่ยได้มาเห็นความสวยงามที่นี่จริงๆเลย ไม่รู้ว่าป่านนี้เนี่ยสองคนนี้เขาทำอะไรอยู่ครับ
ตอนแรกที่ซาร่าเห็นสะพานแห่งนี้นะคะซาร่าก็สงสัยค่ะว่าสะพานแห่งนี้มีเพื่ออะไรจนไปถามพี่ๆชาวบ้านที่นี่เขาก็เล่าให้ซาร่าฟังว่าแต่เดิมนั้นยังไม่มีสะพานค่ะจนหลวงพ่ออุตตมะจัดสร้างสะพานแห่งนี้ขึ้นมาเพื่อเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างคนไทยและคนมอญค่ะซึ่งในปัจจุบันนี้นะคะคนไทยและคนมอญสามารถใช้สะพานนี้ไปมาหาสู่กันได้ค่ะนับว่าสะพานแห่งนี้เป็นสะพานที่เชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างคนไทยและคนมอญที่อาศัยอยู่ที่นี่ค่ะ
ความประทับใจจากการท่องเที่ยวในจังหวัดกาญจนบุรีมาทั้งวันเนี่ยนะครับพอกลับมาถึงที่โรงแรมเนี่ยก็ปรากฏว่าเพื่อนๆของผมเนี่ยยังสนุกกับการเดินทางตามหาแรงบันดาลใจของแต่ละคน ยังไม่มีใครกลับมาเลยสักคนละครับ ดีนะครับเนี่ยที่ผมได้พบกับพี่ตั้มซึ่งเป็นผู้จัดการทั่วไปของโรงแรมเซนไฮเดเวย์ที่จังหวัดกาญจนบุรีแห่งนี้นี่แหละครับก็เลยได้เรียนรู้เรื่องดีๆอีกหลายอย่างด้วยกันเลย
อ่ะ
อ้าว
สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
<laughs> เดี๋ยวนั่งกันกันครับ
ครับ
แล้วอย่างนี้เนี่ยสำหรับคอนเซปต์การตกแต่งโรงแรมนะครับเป็นคอนเซปต์แบบไหนครับ
คือจริงๆของเซนไฮเวย์เราเองเนี่ยจะเป็นสไตล์การผสมผสานระหว่าง ภาคเหนือของไทย
อ้าวแต่นี่มันภาคกลางอยู่เลยนะครับ
กับบาหลี ใช่คือจริงๆแล้วอย่างที่ที่บอกครับว่า
<laughs> ครับ
เซนเองเนี่ยมีคอนเซปต์ชัดเจนว่าเราต้องการเป็นหนึ่งเดียวของกาญจนบุรีซึ่งคือเป็นรีสอร์ทที่หรูหราและก็โดดเด่นกว่ากว่ารีสอร์ทอื่นๆแล้วพร้อมกับสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันและรวมทั้งมีสระว่ายน้ำส่วนตัวด้วยอยู่ที่ตัวห้องพักซึ่งก็เป็นแห่งเดียวในจังหวัดกาญจนบุรี
ครับ ครับ พี่ตั้มครับ สวรรค์บนดินแท้ๆเลยพี่อย่างนี้เนี่ยโอ้ยสุดยอดมากๆนี่
ครับ
คือพื้นที่ตรงนี้เนี่ยของเราคนเดียวแล้วมองไปสุดลูกหูลูกตานี่ก็เป็นตรงนี้คือแม่น้ำหรืออะไรครับพี่
อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของแม่น้ำครับแต่น้ำเองก็จะถูกปล่อยมาจากเขื่อนศรีนครินทร์
อ่า ถึงว่าสิครับน้ำแบบดูใสแล้วแบบยิ่งเวลาแสงอาทิตย์ตกลงมานี่หืมยังกับแบบมีเพชรหรือมีพลอยอยู่ในนั้นหมดเลย
ครับ
สุดยอดมาก
การอยู่ท่ามกลางสถาปัตยกรรมสวยๆ ซึ่งรายล้อมไปด้วยบรรยากาศดีๆ เช่นนี้เนี่ย เป็นการชาร์จแบตให้กับชีวิตของผมได้อย่างเยี่ยมเลยล่ะครับ ทำให้ตอนนี้เนี่ยผมคิดอะไรใหม่ๆได้เพียบเลย รวมทั้งคิดได้ว่า เอ๊ะ เพื่อนผมเนี่ยควรจะกลับมากินข้าวได้แล้วนะครับเนี่ย
ๆฮัลโหลจูน
จ้า แหม รู้แล้วจ้า
อยู่ไหนแล้วเนี่ย
ก็กำลังจะเดินไปอยู่เนี่ย อยู่หน้าโรงแรมแล้วเนี่ย
เอาเหรอ
อืม รอแป๊บนึงดิ
ใกล้แล้วใช่ไหม
เนี่ยเนี่ยกำลังเดินไปละ
อ่าอ่าอ่าได้เดี๋ยวเจอกัน ยายซาร่า
จ้า
อยู่ไหนเนี่ย
กำลังเดินทางกลับอยู่
ฮะ แล้วนี่ไม่คิดจะกินข้าวกินปลาเลยเหรอเนี่ยฮะ เพื่อนๆเนี่ยรออยู่นะ
กินไปก่อนเลยไม่ต้องห่วงนะ
ได้ได้ ถ้างั้นก็รีบหน่อยแล้วกันนะ
แม้ว่าความชอบของเราจะต่างกัน แต่เป้าหมายของพวกเรานั้น คือการมาเก็บเกี่ยวความประทับใจ เพื่อเป็นพลังให้กับชีวิตวันใหม่ในเมืองกรุงที่แสนวุ่นวาย สำหรับซาร่า ก็ได้รับความประทับใจมากมายจนไม่รู้จะเริ่มต้นจับปากกาเขียนจากตรงไหนก่อนดี แต่ที่แน่ๆ บันทึกการเดินทางครั้งนี้ เป็นบันทึกที่จะอยู่ในใจของพวกเราสามคนไปอีกนานแสนนาน